นี่ ยกเข้าไปมองพ่อบอกนะ
ต้องจกบ่
เนี่ย
เลี้ยวบ่เห็นบ่
บัว
ที่ระวังเลยเสียนหางูคือพ่อว่าอีหลี
มันตายแล้วมันแห้ง
จ้าพี่น้อง FC ค่ะ
จนตายจนแห้ง
งูอยู่ในรถเจตู่
งูตายค่ารถจนแห้ง
งูตายคารถเจ๊ตู่พี่น้อง ตายคักตายแน่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ อ่ะมื้อนี้เอารถเข้ามาซ่อมมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ปู่บอกว่าเลขอยู่รถมึงอันละว่าซั่น
แง่นาขึ้นแง่นา ลูกแง่นาขึ้นแล้วคือว่าเฮ็ดนะ
โอ้ยลูกย่านมันสวบ งูอยู่ในรถพี่น้องงู ตายแล้วติ
เอาไปกัน บอกก็บอกว่าคือบอกนะ
เทียมมาทันไป
เบิ่งก่อนพี่น้อง แม่งูพี่น้อง งูอยู่ในนี่เด้พี่น้อง ตอนนี้ เสียเรากำลังสิเอางูออกมาให้ อุ้ยตาย่านแท้ บักลากระจกบ่ได้เลยติลูกย่านมันตอด โอ้ยสัมพ่อมันโผดมันโพล่ะพี่น้อง มันฮ้อน งูอยู่ในรถพี่น้องเอ้ยป้ายทะเบียนพี่น้องงูเข้ารถเจ๊ตู่พี่น้อง งูเข้ารถค่ะงูเข้ารถค่ะ งูเข้ารถค่ะพี่น้อง FC ค่ะ งูเข้ารถค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ0945242059ค่ะ เอาออกบ่ทันได้อยู่พี่น้อง เอาออกยังไม่ได้ เอาออกยังไม่ได้ค่ะพี่น้องคะ งูเข้ารถ แม่อยู่ทางพุ่นพี่น้อง อยู่ใส่เนาะแบบนี้เนาะ โอ้ยบ่แม่นเลขสิมาป้ายทะเบียนอีหลีบ่ล่ะ ฮะ งูอยู่ในกล่องพะนะพี่น้องอยู่ไสก่อนลูก อยู่ข้างในเลยบ่ บักลาเห็นหางบ่ พ่อเห็น โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้งูอยู่ในกองรถเจ๊ตู่ ตายเอ็ดเลดบ่มึงหมุนเข้าไปอ่ะ คักบ่คักก็ล่องเบิ่งสันแล้วพี่น้อง งูอยู่ในกอง ป้ายทะเบียนรถเจ๊ตู่เด้อพี่น้องเด้องูเข้ารถค่ะป้ายทะเบียน5713 5713 เห็นบ่ละ
บ่เห็น ลูกไปเบิ่งแล้วนี่ลูกบ่เห็น
อยู่ในกลุ่มนี้ไหม
ช่องไหนช่องไหนดูเบิ่งแล้ว
มองกลางๆไหม
อยู่หม่องกลางๆนี่พี่น้องหม่อง
เอาหัวเข้าไปข้างในแล้วก็แนมเบิ่ง หัวเข้าไปอีก หัวเข้าไปอีก ฟังพี่ ฟังพี่ฟังกล่องแอร์พี่
เนี่ย
เข้าไปอีก มันจะมีช่องกลางๆกันตกเห็นปะที่ซื้อนี่ไหมเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ
ต้องกลางๆนี่บ่
เออบ่แม่นอยู่หม่องนี้ยับไปอีกเอาหัวเข้าไปอีกด้วย
ไปละ
นั่นละ ที่พ่อถอดอันขาวๆนี่ออกนี่ไหม ตรงนี้ไหม เห็นปะ มันสิ
เออ
<laughs> มันสิอยู่ซื่อหม่องที่พ่อถอด
จับมือลุงเนี่ยดูเปลือกพ่อ
ยับไป ยับเข้าไปอีกเอาหัวเข้าไปอีกกันบ่แม่น
หัวลูกเปียก
สุดๆนี่ซื่อนี่เอาว่า แล้วก็เข้าไปกันเห็นบ่มองนี่
อ่ะ
เออนั่นล่ะ เดมือเข้าไปจกมันออกมา
ว่าบ่เห็น
บ่เห็นแล้วจกเข้าไป
พ่อเจ็บลูกบ่เห็นพ่อเลย
โอ้ยเนาะ
อืม ตายตายตาย
ออกมา
งูอยู่ในรถพี่น้อง งูเข้ารถพี่น้อง มันสิบ่มาอีหลีซะบ่เหรอ
จับนี่พ่อถามว่า
เลขรถนี่
ถ้าพ่อบอก จะป้าเฝ้าพ่อ พ่อจะตกใจกันได้หันเป้า
<laughs> มาจากวางมันเป้าให้ลูกตกใจ
มาแล้ววะ
นี่ละพี่สุดๆเพียบ
ตัวอย่างตกลงมา
มันตายแล้วที่
มีกล่องไทยได้บ่
ลูกผมมือใหม่ด้วย
มาเลย
นี่ นี่พ่อเขามาหาพ่อด้วย นี่ลูกที่เห็นเลย <laughs> เรียกเขามา
อ่ะ
นี่ เห็นไหม
อ่ะ
นี่เรียกเขามา
ว่า
นี่ เห็นไหม ของพ่อชกมือเข้าไปนี่เห็นไหม
เห็นแต่มือบอก
นี่เห็นไหม ลูกมันเรียกเข้าไปด้วย
หัวมันก็ฉีกอันนี้แหละ
เอามันตายแล้ว
เอ๊ะเขาไปบอก
เออลองเรียกมันดู
เข้าไปแต่ย่ามเหิงบูจนตาย
เอา ไปลองดู
มือเรียกเขาไปบอก
งูขึ้นรถพี่น้อง
เออไปบายเบิ้ง นี่เป็นน้ำนิ่ม เห็นไหม
ใช่ค่าเทียกระดูกอีหยังมันน่ะ
ที่พ่อบอกกันนั่นแหละ เห็นไหม หืม เอาหูหมองพ่อบอกกันเนี่ย เรียกพ่อเข้าไป เออยกเข้าไปเด้อ เอามันบ่เป็นหยัง สร้างมันก็ต้องเป็นลูกสร้างมันก็ต้องเก่งเห็นไหมเออนั่นแหละเรียกเข้าไปเด้อ เรียกมือไปข้างนึง เห็นไหม เอาไปยัง
พ่อโจ้เอารถไป
แน่
เอาเลย
ย่าน
เอาตรงมือวะ
คนจริงลูก
บ่ มันนั่น
มันย่าน
ตายแล้วก็นั่นมันแล้ว
ตกใจมันย่านเด็กน้อย
โอ้ย
งูเนาะ
ลูกข้ามเมืองมันนิ่มวะ
ดูไปเลยครับ
เอา ลูกเรียบมึงเข้ามาแล้ว ลูกที่รู้เลย
ไม่ความรู้สึก พ่อ มันไม่มีงูดูคือว่าเห็นตัวงู
โอ้ยเห็นมาพอนั่นแล้วโอ้
พ่อดึงมันออกมา ดึงมันออกมาเลย
เดี๋ยว
งูเด้อพี่น้องเด้องูเข้ารถเจ๊ตู่พี่น้อง เข้าแต่ย่ามเหิงบู ห้วย
หางมันหาง
บ่ทันตายบ่
เดี๋ยวกันมันมีอย่างอีกสักอย่างอยู่
ไม่ได้ตายโดน
มีหยังอีกบัดที่นี่ ว่าตาย่านแต่
บ่รู้คือกันเด้อว่า
แม่มันบอกว่า
หนูบ่
จ้าพี่น้อง FC ค่ะ งูเข้ารถเจ๊ตู่ค่ะพี่น้องงูเข้ารถเนาะค่ะเนาะจ้าซึ่งว่าเจ๊ตู่ได้เอารถมาเฮ็ดมาเบิ่งให้สร้างเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเซ็กเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นหางงูเนาะค่ะเพิ่นก็กำลังสิพากันเอาออกตอนนี้ เมื่อกี้นี่ก็ตกใจกันเนาะค่ะเนาะค้ำไปถือกนิ่มๆตกออกตุ๊เจ๊ตู่ก็ตกใจเพราะเจ๊ตู่เนาะพี่น้องเนาะ จ้า อยู่ฝั่งทางคนซ้อนเนาะค่ะคนนั่งข้างๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เลขทะเบียนรถเจ๊ตู่เด้อพี่น้องเด้อซึ่งว่าปู่เพิ่นก็บอกว่าก็มึงขี่อยู่หั่นเด้น่ะนะเมื่อคืนนี่ที่เพิ่นมาบอกเจ๊ตู่ว่าให้เจ๊ตู่มาจ้างแม่บายศรีเพิ่นเลยเพราะว่าเพิ่นสิหาเงินเองของเพิ่นจังซี่นะเจ๊ตู่ก็ได้มาฮอดเฮียนแม่บายศรีบัดนี้ก็เลยให้เพิ่นเช็ครถเช็คหยังเตรียมน้ำมันเครื่องอีหยังให้พร้อมอย่างดีเรียบร้อยนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเช็คให้เพิ่นเลยเห็นงูอยู่ใน ห้องเครื่องนะพี่น้องงูอยู่ในหม่องไอ้นั่นนะ หม่องไอ้อยู่ใต้อยู่หยังเพิ่นเอิ้นอยู่ห้องเครื่องห้องแอร์หยังนี่ละ จ้า นี่ละเจ๊ตู่กะ เลยพาพี่น้อง FC มาเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังพากันเอาออกค่ะ สร้างกับลูกชายเพิ่นเอาออกค่ะ กำลังคุ้มเอาออก ตอนนี้ โอ้ เป็นตาย้านแท้ งูอยู่ในรถเจ๊ตู่เด้อพี่น้องเด้อ เขาคักเขาแน่พี่น้อง เบิ่งทะเบียนรถเจ๊ตู่ค่ะ 5713 เบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0945242059 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ เป็นเบอร์ไลน์นะคะเด้อพี่น้อง สามารถ add ไลน์มาได้ค่ะ add ไลน์มาเลยค่ะ 0945242059 เอาไปจัดน้อยก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจัดน้อยเลยค่ะ เอาไปจัดน้อยก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะตอนนี้งูเข้าเครื่องค่ะงูเข้าอยู่ในเครื่องค่ะกำลังเอาออกค่ะ พี่น้องค่ะจ้ะโอ้ยย่านแมนเลขเบอร์โทรหรือว่าเลขนี่ แต่ว่าเจ๊ตู่จะเน้นหาเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขยืนห้าไว้เลยค่ะ ยืนหาไว้เลย ตอนนี้เพิ่นสิอยู่เลิกคักหลายเพิ่นสิเป่าออกค่ะ พี่น้องเพิ่นสิเป่าออกอ่ะงูอยู่ในห้องเครื่อง เพิ่นสิเป่าออก เตรียมเรียนเว้ย โอ้ยคือห่วงแห้งแท้ตกใจน้ำ <laughs> ห่วง โอ้ยเกตูกับย่านคือกัน เสียงห้องไหม
เอาแห้งยอดเสดิร์ดไหลพ่อกับเสดิร์ดน้ำหนีบเข้าไปเป่าให้มันถือช่องมันเขาก็ทั้งเป่าทั้งเสดิร์ดเป่าให้มันถือช่องมันดีๆเด้อเอาแห้งโอ้ยผม
จับตามองดีๆนะคะเด้อพี่น้อง FC ค่ะสำหรับเลขโทรศัพท์เจ๊ตู่หรือว่าเบอร์โทรของเจ๊ตู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะงูอยู่ในรถเจ๊ตู่ค่ะพี่น้องณตอนนี้เพิ่นกำลังจะเอาออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พี่น้อง FC กะรอลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจ๊ตู่สิให้เบิ่งคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคลิปนี้เบิ่งเลขทะเบียนรถเจ๊ตู่ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเอาซ้ำนี่เนาะค่ะ สาธุสาธุค่ะ รวยรวยรวย